ดูดูดูคนหน้าหัก ทำไมหน้าหักอัปรักษ์ได้ มองดูคนอื่นเขาก็ดูดี
มองด้วยนี่
ถามจริงเถอะพี่มึงเกิดทำไหม ทั้งคกตุ๊กแกก็ดูดี แต่มามองดูพี่โอ้เหนื่อยใจ
ก็ฟังดิ
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนละจน แม่น่าละมุนจริงไหมละมอง
เออวันนี้เองดีว่ะลองสอนเพชรให้น้องเขาฟังดิสอนเพชร
ตุ้มแตงบุญตั้ง สุดาวันดี วันอาชวีอาลีสาลาย
เองลองร้องเพลงไวแล้วก็เต้นให้เขาดูด้วยดิเพลงชายเมืองสิงห์เพลงเร็วๆนะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร จดหมายใครใครบอกถึงเธอ แอบพอเล่มเห็นฉันเป็นคนเธอรักเธอหลงเธอจงไม่เจียมเนียมอายอ่านจดหมายใจหาย
เดี๋ยวมีเพลงคู่ไหมครับ
เอาเพลงนั้นนะแก๊ปนะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงที่เราร้องกันที่ใต้เลนี่ นั่งมองชายเล เห็นแต่กุ้งห้อยปูปลา กันใครกันว่าเดินมาลังแวบแวบ
ออกหาปลายามค่ำคืน มีไฟ สลัว ที่ใกล้ตัวมีไฟส่องแวบแวบ
คนกำลังตกหมึก ใช่ไหม
ยามดึก ตกหมึกได้4-5 ตัว
ที่ไหน
ในเล
ไอเล มีหมึก
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ
ในเล่มีมึก
ในเลมีมึก ก็คือในทะเลมีปลาหมึก
ปลาหมึก
ไอ้ไฟสลัวสลัวกลางเลนั่นคือคนตกหมึก
แป๊บแป๊บคืออะไรคะแป๊บแป๊บ
ไฟไฟกระพริบนะแวบแวบ
แป๊บแป๊บอ๋อ
ไฟเรียกปลาหมึก
เคยไปเล่ไหมเนี่ยน้ำตก
ไปเคยไปต้องทำที
ไปที่นี่
ไปเด็กต้องทำทีนี่
ไปแบบเรือ
หาเพื่อน
เอ้าเพื่อนอยู่คนใต้อะ
เลย
โอ้ทำไมคนใต้ทำไมมีตรงนี้ด้วย
เป็นคนอีสานมีผัวตาย
โอ้
เอ้ามีพวกแล้วนี่
มีผู้แล้ว
ผมไม่เป็นไรผัวตายแล้ว
ผัวไม่ตายผัวเป็นคนตาย
พวกคนตายพวกคนตาย